มีใครชอบความรู้สึกแบบนี้บ้างคะ ความรู้สึกที่เปิดกล่องรองเท้าแล้วก็ลุ้นรองเท้าใหม่ในกล่องของเรา ความเครียดความเหนื่อยต่างๆ ที่มีก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ เมื่อได้เห็นรองเท้าใหม่ในกล่อง แม่มันดีต่อใจจริงๆ ตูนเพิ่งสั่งรองเท้าใหม่มาคู่นี้เนี่ยเล็งมานานแล้วค่ะ Curry One Low Flow Toe สี Northern Light ดีงามมากๆ จนต้องเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมกัน Curry One Flow Toe เนี่ยนะคะ เหมือนเป็นการเอา Curry One มาปัดฝุ่น แล้วก็อัปเดตให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวคิดว่า ยู เอ ทำได้ดีมากๆ นอกจากเทคโนโลยีต่างๆ แล้วเนี่ยโดยเฉพาะ Flow ที่ดีแบบไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วใส่สบาย สิ่งที่ตูนชอบมากก็คือลุคโดยรวมที่ดูโมเดิร์นผสมผสาน แต่ก็มีความคลาสสิกอยู่ด้วยนะคะ ลงตัวมากๆเลย โดยเฉพาะสี Northern Light นี่แหละค่ะ ผู้ชายใส่ก็เท่ ผู้หญิงใส่ก็สวยสดใส โดยปกติแล้วตุนจะซื้อรองเท้ากับทาง Hoop Station ตลอดเลยค่ะ สินค้าบาสเกตบอลต่างๆของเขาเนี่ยครบถ้วน ใครสนใจอยากจะช็อปอะไรก็แวะไปช็อปได้ที่เว็บไซต์หรือว่า Line แอดเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ยี่สิบสาม Mania มีส่วนลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ เป็นความสุขในชีวิตที่หาได้ง่ายๆจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอมมินตุกแอมมินเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่นัดชิงสายของ Playoff ปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้ความเข้มข้นเนี่ยใกล้เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ หาตัวแทนเข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเลยครับ อย่าลืมโหลด เอ็น บี เอ App นะครับ แล้วก็สมัคร เอ็น บี เอ League Pass เพียงแค่ สามร้อย บาทดูจนจบ เอ็น บี เอ Finals เลยครับ เรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับ ผ่าน อี เอส พี เอ็น แต่ก็บ้านเราแน่นอนครับ True Vision กับ เอ็น บี เอ App นะครับผู้ถ่ายทอดยังถูกลิขสิทธิ์เพียง สอง รายเท่านั้นในประเทศไทย Denver Nuggets ทีมอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันตกนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับ เจ็ด อย่าง แอล เอ Lakers ครับ
สำหรับเกมวันนี้ แอล เอ Lakers ยังคงใช้เดนิส ชูเดอร์เป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรกค่ะ line up ชุดเดียวกับที่เจอกับ Golden State Warriors เกม หก ที่ผ่านมา ในขณะที่ Denver Nuggets เนี่ยลงตัวไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เริ่มเกมมาเป็น Denver Nuggets ที่เดินหน้าโจมตี แอล เอ Lakers ก่อนเลยทั้งวงในแล้วก็วงนอกค่ะ แล้วก็เกมสวนกลับเร็ว ได้การ run play ของนิโคลายโยคิชที่ทั้ง rebound แล้วก็สร้างจังหวะให้กับเพื่อน Denver Nuggets ออกนำไปก่อนกว่า สิบหก แต้ม แอล เอ Lakers พวกเขาก็พยายามไล่กอดแต้มมาเรื่อยๆ แต่ทรงเกมของ Lakers วันนี้ไม่ดีเลยค่ะพอเข้าสู่ควอเตอร์ที่ สอง ในจังหวะที่นิโคลาโยคิชออกไปนั่งพักคนที่เหลืออยู่ในทีมเนี่ยก็ทำได้ดีนะคะ นักเก็ตยังคงนำห่างต่อไปกว่า สิบเจ็ด แต้ม แม้ช่วงหนึ่งเลบรอนเจมส์จะพา แอล เอ Lakers ไล่ตามมาเหลือเพียงแค่แต้มหลักเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ Denver Nuggets ก็ยังคงเอาคืนได้ตลอดแล้วก็หนีห่างออกไปเรื่อยๆ จบครึ่งแรกนักเก็ตนำห่างอยู่กว่า สิบแปด แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังเกมของ Nuggets ยังคงไหลลื่นและก็ลงตัวมากกว่าทุกอย่างของพวกเขาเนี่ยดูดีดูง่ายไปหมดเลย ในขณะที่ แอล เอ Lakers LeBron James แล้วก็ เอ ดี ยังคงเดินหน้าทำแต้มค่ะ แล้วก็ทำผลงานได้อย่างดีและก็มีประสิทธิภาพได้ทั้งออสตินลีฟนะคะแล้วก็รุยฮาชิมุระก้าวขึ้นมาเสริม พวกเขาสามารถไล่เดนเวอร์นักเก็ตในช่วง quarter สุดท้ายไล่มาเหลือเพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้น จากการลุยการข้ามที่ดีของออสตินลีฟที่กดไปถึง สิบเอ็ด แต้มแต่เดนเวอร์นักเก็ตที่มาดีขนาดนี้นำขนาดนี้บอกว่ายังไงก็ไม่ยอมเด็ดขาด และก็เป็นเดนเวอร์นักเก็ตที่ประคองตัวแล้วก็เอาชนะไปได้แบบสุดระทึก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ขึ้นนำซีรีส์ไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์
สำหรับ แอล เอ Lakers ในการเจอกับ Denver Nuggets ในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ แปด ในประวัติศาสตร์ของทั้ง สอง ทีมนะครับ เจ็ด ครั้งก่อนหน้านี้เป็น แอล เอ Lakers ที่ชนะได้ทั้งหมด เจ็ด ครั้งเลย เราเคยเห็นการต่อสู้ระหว่างโคบี้ไบรอันกับคาร์เมโลแอนโทนีในยุคปี สองพันแปด สองพันเก้า อะไรแบบนี้นะครับ และครั้งสุดท้ายที่ทั้ง สอง ทีมเคยเจอกันก็คือ สาม ปีที่ผ่านมาใน เอ็น บี เอ Bubble ในยุคของโควิดเนี่ยแหละครับ ในตอนนั้นนำโดยเลบรอนเจมส์กับแอนโทนีเดวิสเหมือนในปัจจุบันตอนนี้ และพวกเขาก็สามารถเอาชนะ Denver Nuggets ไปได้ สี่ ต่อ หนึ่ง ในท้ายที่สุดคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ปี สองพันยี่สิบ ไปได้ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยหลายต่อหลายอย่างได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่การที่ทำให้ แอล เอ Lakers มาจนถึงจุดนี้ได้ของฤดูกาลนั่นเป็นเพราะว่าการเล่นเกมรับชั้นยอดของพวกเขาเนี่ยแหละครับฝ่าฟันมาจนถึงตอนนี้ได้ ตั้งแต่ที่เดินทางมาถึงเมืองเดนเวอร์ตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะครับเราก็เริ่มมีการทำการซ้อมทุกคนในทีมเนี่ยต่างก็มุ่งมั่นตั้งใจนะครับและพวกเขาก็รู้ดีนะครับว่าเมืองเดนเวอร์เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่ง ไมล์หรือว่า ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ฟุตเรียกว่าเป็นฉายาของเมืองเลยนะครับเป็น Mile High City พวกเขามีการทานอาหารที่ดีนะครับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็มีการดื่มน้ำที่เยอะกว่าปกติ เพราะว่าพื้นที่ที่อยู่ในเมืองสูงแบบนี้เนี่ยจะมีปริมาณออกซิเจนนะครับแล้วก็มีความกดของอากาศเนี่ยค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดไม่พักผ่อนให้ถึงไม่ทานอาหารให้ถึงไม่ดื่มน้ำให้ถึงเนี่ยอาจจะเหนื่อยง่ายกว่าปกติ นี่คือสิ่งที่ทาง แอล เอ Lakers ทุกคนในทีมเนี่ยต่างก็โฟกัสมากๆเลย และในเกมวันนี้ทางดาวินแฮมนะครับก็ยังคงเลือกใช้เดนนิสทรูเดอร์ลงมาเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรก เหมือนในเกม หก ที่เจอกับ Golden State Warrior นะครับราวกับว่าตัวของดาวินแฮมเนี่ยพยายามจะลองใช้งานดูครับแล้วก็มองหา rotation ที่เหมาะสมที่สุดกับ Denver Nuggets ที่พวกเขาจะต้องเจอ และพอเริ่มเกมมานะครับต้องบอกเลยว่า แอล เอ Lakers ในวันนี้เนี่ยค่อนข้างโรยมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมบุกที่ติดขัดเต็มไปหมดเลย การเล่นเกมรับที่กลับลงมาตั้งเกมรับช้าเกินไปนะครับโดน Denver Nuggets เนี่ยอัดเป็นว่าเล่นเลย ในเกมวันนี้เปิดเกมมาเนี่ยแอนโทนีเดวิสยังไม่ค่อยร้อนแรงนะครับการเล่นเกมรับการเล่นเกมบุกต่างๆของตัวเขายังคงอยู่เงียบๆอยู่ แต่ข้อดีคือตัวของเขาเนี่ยไม่หายไปจากเกมนะครับพยายามจะมองหาจังหวะในการเล่นเกมบุกของตัวเอง พยายามช่วยทีม rebound พยายามทุกอย่างเท่าที่จะตัวของเขาจะทำได้ครับแม้ว่าจะเจอการโจมตีรัวๆของนิโคลาโยคิชแบบโหดร้ายมากๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าตัวของแอนโทนีเดวิสเนี่ยเขาเล่นเกมรับไม่ดีนะครับจริงๆแล้วแอนโทนีเดวิสเนี่ยคือผู้เล่นที่เล่นเกมรับดีที่สุดของเพลย์ออฟแต่การเล่นเกมบุกในวันนี้ของนิโคลาโยคิชในช่วงต้นเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มพื้นที่วงในนะครับหรือจะเป็นการ rebound เกมบุกต่างๆ วันนี้นิโคลาโยคิชเนี่ยโชว์ให้เห็นเลยว่าความสุดยอดของเขาในขนาดไหน แต่อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับว่าวันนี้แอนโทนีเดวิสเนี่ยไม่มีหายไปจากเกม เขาค่อยๆเดินหน้าครับมีการยิง floater กึ่งปล่อยมือเดียวแบบนี้เนี่ยนะครับตลอดต่อเนื่องรวม รัวๆเลย ช่วงครึ่งหลังก็ยังคงเดินหน้าทำแต้มของตัวเองไม่ได้แต้มก็เก็บฟาวเอาแต้มจากจุดโทษต่อไปวันนี้ยิงลูกโทษไม่พลาดเลยสักลูกเดียว และก็ไม่ใช่มีแต่การทำแต้มอย่างเดียวนะครับการ rebound การเล่นเกมรับในภาพรวมทุกอย่างพยายามเต็มที่แล้วจริงๆเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้เขาจัดไปถึง สี่สิบ แต้ม สิบ rebound นะครับสาม แอสซิสต์มีขโมยอีก สาม ครั้ง แล้วก็มีบล็อกอีก สอง ครั้ง โดยที่ไม่มี turnover เลยแม้แต่ครั้งเดียว และด้วยผลงานแบบนี้นะครับทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาคนที่ สาม ในประวัติศาสตร์ของ แอล เอ Lakers ในการแข่งขัน Playoff แล้วมีผลงานระดับอย่างน้อย สี่สิบ แต้ม สิบ rebound ขโมย สอง ครั้ง แล้วก็มีบล็อกอีก สอง ครั้งได้ แต้มที่มากที่สุดของแอนโทนีเดวิสใน Playoff ที่เคยทำได้นะครับนั่นคือ สี่สิบเจ็ด แต้ม วันนี้ทำแตะระดับ สี่สิบ แต้มเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ ในส่วนของเลบรอนเจมส์ครับพี่ใหญ่ของทั้งทีม เขาคือนักกีฬาที่มีประสบการณ์มากที่สุดในการแข่งขัน Playoff แล้วล่ะครับ วันนี้ก็พยายามเดินเครื่องของตัวเองนะครับต่อเนื่องตลอดทั้งเกมเลยตั้งแต่เปิดเกมมาเลย พยายามอาศัยจังหวะที่ได้เปรียบหลังจากการสลับตัวประกบนะครับเป็นจามาลเมอรี่บ้างเป็น เค ซี พี บ้างหรือใครก็ตาม ก็พยายามไถเข้าไปเก็บฟาวเอาแต้มจากจุดโทษนะครับหรือว่าจะเป็นการทำแต้มด้วยรอบปากห่วงของตัวเขาเอง วันนี้เบ็ดเสร็จเจ้าตัวก็ทำไปถึง ยี่สิบหก แต้ม สิบสอง rebound กับ เก้า แอสซิสต์นะครับขาดไปแค่แอสซิสต์เดียวก็จะเป็น triple double น่าเสียดายเหลือเกินที่ในช่วงท้ายเกมนะครับมีการยิง สาม คะแนนเพื่อตีเสมอแต่ลูกนั้นดันพลาดไป ถ้าเกิดลงไปเนี่ยโอ้โหสนุกแน่นอนครับสำหรับแฟนๆ แอล เอ Lakers และในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ เก้าสิบเอ็ด ในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเขานะครับที่มีเกมระดับอย่างน้อย ยี่สิบ แต้ม สิบ rebound กับ ห้า แอสซิสต์ได้ นี่คือมากที่สุดสำหรับนักกีฬาที่ยังคงเล่นอยู่ในปัจจุบันแล้วล่ะครับในช่วงครึ่งแรก แอล เอ Lakers เนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับมีเพียงแค่แอนโทนีเดวิสกับเลบรอนเจมส์สองคนเท่านั้นที่ยังคงเดินเครื่องทำหน้าที่ของตัวเองอย่างต่อเนื่อง พวกเขาเจอการเล่นเกมบุกของนิโคลาโยคิชแล้วก็พลพรรคของเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยอัดหนักจริงๆนะครับเป็นรองการ rebound เนี่ยยี่สิบสองต่อ หก เฉพาะนิโคลาโยคิชคนเดียวเนี่ย rebound ถึง สิบสอง ครั้งเข้าไปแล้วนะครับมากกว่า แอล เอ Lakers ทั้งทีมแบบนี้ลำบากแน่นอน ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยตามห่างระดับกว่า สิบแปด แต้มเลยนะครับเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆ แอล เอ Lakers เนี่ยคล้ายๆกับแอดมินตูนเลยครับนั่งเงียบสงบเสงี่ยมมากๆเลย แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยนะครับอะไรหลายต่อหลายอย่างค่อยๆ เริ่มมีความเปลี่ยนแปลง ราวกับว่าดาวินแฮมหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยเห็นอะไรบางอย่างนะครับหลังจากที่ลองใช้งานผู้เล่นในทีมดูไม่ว่าจะเป็นลอนนี่วอลเกอร์เดอะโฟร์หรือว่าจะเป็นแจเรตแวนเดอร์บิลแล้วก็มาลงตัวกับการใช้งานของรุยฮาชิมุระเนี่ยแหละครับเขาใช้งานรุยฮาชิมุระไปประกบใส่นิโคลาโยคิชเป็นหลักเลยนะครับทำให้เกมของแอนโทนีเดวิสเนี่ยเปิดขึ้นเยอะเลยแอนโทนีเดวิสสามารถยืนค้ำวงในนะครับป้องกันเกมรอบๆปากห่วงของเดนเวอร์นักเก็ตได้ช่วยทีม rebound นะครับค่อยๆปิดแต้มพื้นที่วงในของเดนเวอร์นักเก็ตแล้วรุยฮาชิมุระเนี่ยแหละก็เป็นคนที่ทำแต้มช่วยทีมได้อย่างดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะการยิงระยะกลางและแถมวันนี้ยังมี สาม คะแนนลงไปอีก หนึ่ง ลูก ในภาพรวมทั้งหมดวันนี้field goal ก็ทรงประสิทธิภาพเหลือเกินนะครับระดับ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เชื่อเหลือเกินว่าเกมถัดๆไปรุยฮาชิมุระจะต้องมีบทบาทมากกว่านี้แน่นอนออสตินรีฟที่ในช่วงครึ่งแรกวันนี้ก็เงียบมากๆนะครับการยิงก็เต็มไปด้วยความผิดพลาด แต่เขาก็ยังคงมีความมั่นใจนะครับแล้วก็เดินหน้าทำหน้าที่ของตัวเอง ช่วง quarter ที่สี่เนี่ยกดคนเดียวถึง สิบเอ็ด แต้มเลยนะครับจาก ยี่สิบสาม แต้มที่ตัวเองทำได้ทำให้ทีมเนี่ยไล่มาเหลือเพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้นเองนะครับเราเห็นการยิง สาม คะแนนที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ น่าเสียดายเหลือเกินนะครับที่ในช่วงครึ่งแรกผลงานของออสตินรีฟเนี่ยยังเงียบอยู่ ถ้าเกิดร้อนแรงตั้งแต่หัววันเนี่ยโอ้โหวันนี้ แอล เอ Lakers สนุกกว่านี้แน่นอน แต่ในช่วงที่เขาเงียบๆอยู่ทำแต้มไม่เดินเนี่ยเขาก็พยายามสร้างจังหวะให้คนอื่นนะครับทำแต้มแทน และก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับเสียดายอยู่นิดเดียวที่วันนี้ดีแอนเจโร รัสเซลเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมน้อยเกินไป ในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็เลยโดนนั่งยาวนะครับเพราะว่าวันนี้เดนนิสทรูเดอร์เนี่ยเด่นกว่า แม้ว่าแต้มจะไม่ได้สูงมากมายก็ตาม แต่เขามีส่วนร่วมกับเกมตลอด แอล เอ Lakers ในวันนี้เนี่ยมีโอกาสขึ้นนำได้เพียงแค่ play แรกเท่านั้นเองนะครับจังหวะที่เลบรอนเจมส์เข้าไปวางบอลหลังจากนั้นก็ตามมาโดยตลอดทั้งเกมเลยครับแล้วก็เข้าใกล้ได้ใกล้มากที่สุดก็คือ สาม แต้ม จุดที่อยากให้เพื่อนๆสังเกตในการกลับมาครั้งนี้นะครับของ แอล เอ Lakers ในช่วงครึ่งหลังหลังจากที่พวกเขามีการปรับเปลี่ยนนะครับเอารุยฮาชิมุระเนี่ยไปประกบนิโคลาโยคิชทำให้แอนโทนีเดวิสมีเกมที่ง่ายมากขึ้น มีการเดินหน้าทำแต้มของตัวเองนะครับยืนค้ำวงในปิดจังหวะในการทำแต้มพื้นที่รอบๆปากห่วงของเดนเวอร์นักเก็ตสำเร็จตัวของเลบรอนเจมส์ก็พุ่งเป้านะครับในการสลับตัวประกบพยายามจะต้อง pick and roll นะครับแล้วก็ให้เป็นจามาลเมอรี่เนี่ยมาประกบเขาแล้วก็อาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับมีการไถเข้าไปไถเข้าไปแล้วก็ลุยทำแต้มวางบอลครั้งแล้วครั้งเล่าหรือว่าจังหวะไหนที่ทำไม่ได้นะครับก็มีการลุยทะลวงเข้าไปแล้วก็ดีดออกมาให้กับออสตินรีฟยิง สาม คะแนน นี่คือสูตรสำเร็จมากๆเลย และทำให้ในช่วงครึ่งหลังเนี่ย แอล เอ Lakers มีเปอร์เซ็นต์ในการยิง field goal สูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้ แอล เอ Lakers สามารถกลับมาไล่ได้อย่างสนุกเหลือเกิน นี่ถ้าเกิดลูกยิง สาม คะแนนของเลบรอนเจมส์เพื่อตีเสมอลูกนั้นลงไปเนี่ย มีโอกาสลุ้นไปถึงช่วงต่อเวลาเลยนะครับเชื่อเหลือเกินว่าการพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยแม้ว่าจะแพ้ก็ตามนะครับแต่แฟนๆของ แอล เอ Lakers รวมไปถึงทุกคนในทีมเนี่ยก็ต่างก็พอใจ เพราะว่าในช่วง quarter สุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าพวกเขาสามารถเบรกนิโคลาโยคิชสำเร็จสาม quarter แรกเนี่ยต้องยอมรับเลยว่านิโคลาโยคิชนี่คือสุดยอด แต่พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับนิโคลาโยคิชมีเพียงแค่ สาม แต้ม สอง rebound สอง assist กับสอง turnover นี่คือสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับที่ในท้ายที่สุด แอล เอ Lakers เนี่ยสามารถหาทางชะลอความร้อนแรงของนิโคลาโยคิชได้บ้าง พอเห็นแบบนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆหลายต่อหลายคนก็ต้องคิดเหมือนแอดมินนะครับว่าการที่ใช้รุยฮาชิมุระแล้วมาร่วมงานกับแอนโทนีเดวิสในการชะลอความร้อนแรงของนิโคลาโยคิชเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกับที่ทางบอสตันเซลติกส์เนี่ยเขาใช้ทั้งโรเบิร์ตวิลเลียมนะครับกับอัลฮอร์ฟอร์ดมาเบรกเกมของโจเอลเอมบิด เอ็ม วี พี ของฤดูกาลเนี่ยแหละครับนี่คือสิ่งที่คล้ายๆกันเลยนะครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับดาวินแฮมหัวหน้าโค้ชของ แอล เอ Lakers เนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าขอขอบคุณพระเจ้าจริงๆ ที่การแข่งขัน เอ็น บี เอ Playoff เนี่ยเป็นการแข่งขันแบบ สี่ ใน เจ็ด เกมนะครับไม่ใช่การแข่งขันแบบ เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ Tournament ที่ตัดสินกันเพียงแค่เกมเดียว ทีมไหนก็แล้วแต่ที่ไปถึง สี่ เกมก่อนได้เนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะ พร้อมกับบอกด้วยว่าไม่ต้องห่วงนะครับ แอล เอ Lakers จะต้องโอเคแน่นอนขอให้เชื่อเขาได้เลย นี่คือสิ่งที่ดาวินแฮมออกมาพูดราวกับมั่นใจว่าเห็นอะไรบางอย่างในการแข่งขันในวันนี้นะครับในส่วนของเลบรอนเจมส์ก็ได้ออกมาบอกว่าเกมการแข่งขันของ เอ็น บี เอ เนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบแปด นาที แต่ว่าช่วง ยี่สิบสี่ นาทีแรกเนี่ยเหมือนโดนอัดซัดปากอยู่คนเดียวเลยฝ่ายเดียวเลย มันทำให้ แอล เอ Lakers ของพวกเขาเนี่ยตกเป็นฝ่ายตามนะครับและอีก ยี่สิบสี่ นาทีที่เหลืออยู่ก็คือในช่วงครึ่งหลังเนี่ยกลายเป็นว่าทีมของพวกเขาต้องมาเล่นเป็นฝ่ายไล่ตามตลอดเลยนะครับสิ่งแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น พวกเขาจะทำได้หรือเปล่าเกม สอง ห้ามพลาดชมครับหันไปดูในส่วนของ Denver Nuggets กันต่อนะครับแม้ว่าในประวัติศาสตร์ในภาพรวมต่างๆ Denver Nuggets จะเป็นรอง แอล เอ Lakers ก็ตามแต่ใน Playoff นี้ในปีนี้เนี่ย Denver Nuggets ถือว่าเป็นทีมที่เป็นต่อนะครับพวกเขาคือทีมอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันตกก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยตัวของจามาลเมอร์รี่สถานะในการลงสนามของเขาคือ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือว่า questionable เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยสบายนะครับหูของเขามีการติดเชื้อมีการอักเสบไม่ได้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดเลยนะครับแต่ในท้ายที่สุดเจ้าตัวก็ไม่ยอมพลาดเกมใหญ่แบบนี้ครับเขาตัดสินใจลงสนามช่วยทีมและพอลงมาเพื่อนๆลองดูผลงานของตัวเขาสิครับวันนี้ก็เต็มไปด้วยความโดดเด่นไม่ได้น้อยหน้านิโคลาโยคิชเลยเราเห็นหลายต่อหลายจังหวะเลยนะครับในจังหวะในการทำแต้มของตัวเขาไม่ว่าจะเป็นการยิงสามคะแนนการข้ามเข้าไปทำแต้มมีอยู่จังหวะหนึ่งตัวของเลบรอนเจมส์เนี่ยประกบแน่นติดไม่รู้จะติดยังไงแล้วนะครับชูมือเข้าไปขวางแต่จามาลเมอรี่ก็ยังมีการยิงสามคะแนนลงไปตัวของเลบรอนเจมส์มีการยกนิ้วโป้งชมเลยนะครับบอกโอ้ไอ้น้องเอ้ยยิงได้แม่นจริงๆไม่น่าเชื่อเลยว่าจะลงในเกมวันนี้เขายิงสามคะแนนลงไปถึงสี่ลูกนะครับด้วยเปอร์เซ็นต์การยิง field goal สามคะแนนสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และก็ยังมีการข้ามการยิงระยะกลางตลอดต่อเนื่องทั้งเกมแม้ว่าบางช่วงนะครับตัวของเขามีการสลับตัวประกบแล้วต้องไปประกบใส่เลบรอนเจมส์ก็เลยทำให้เสียฟาวล์หลายต่อหลายครั้งก็ตามแต่ในภาพรวมทั้งหมดในเกมวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีของตัวเขาเบ็ดเสร็จจามาลเมอรี่ในวันนี้เนี่ยกดไปถึงสามสิบเอ็ดแต้มห้า rebound ห้า assist ขโมยอีกสามครั้งโดยการยิง field goal ในภาพรวมสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับและด้วยผลงานในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำระดับอย่างน้อยสามสิบแต้มเป็นเกมที่ห้าของตัวเขาในการแข่งขันเพลย์ออฟปีนี้เรียกว่าขึ้นมาเป็น top ห้านะครับสำหรับนักกีฬาที่มีเกมระดับนี้ได้ในเพลย์ออฟปีนี้ไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่วันนี้มี stroke ในการยิงที่เข้ามือเหลือเกินวันนี้เขาจัดไป double double เลยนะครับสิบห้าแต้มกับสิบ rebound โดยการยิง field goal ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งสองและก็สามคะแนนเราเห็นหลายต่อหลายจังหวะเลยนะครับตัวของ เอ็ม พี เจ เนี่ยกระโดดขึ้น take ยิงโดยที่ออสตินรีฟหรือว่าจะเป็นเดนนิสทรูเดอร์รวมไปถึงดีแอนเจโลรัสเซลเนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันการยิงได้เลยเพราะว่ารูปร่างที่สูงใหญ่นะครับพลังในการกระโดดทุกอย่างเข้าที่แล้วก็ลงตัวมากๆเลยนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าการที่ แอล เอ Lakers จะใช้สามการ์ดลงเป็นผู้เล่นตัวจริงหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่แอรอนกอร์ดอนวันนี้ก็ยังคงมีความคึกมากๆเลยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ร้อนแรงหรือว่าโดดเด่นอะไรขนาดนั้นก็ตามแต่เขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองครับคอยเข้าไปตัดรับบอลจากการส่งของนิโคลาโยคิชรวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆมีพลังกระโดดมีการยัดห่วงปิดแต้มงามๆให้พวกเราได้รับชมนะครับตั้งแต่เปิดเกมมาเลยและก็ยังมีอย่าง เค ซี พี Kentavious Caldwell-Pope ที่ในช่วงสามปีก่อนหน้านี้ที่ทั้งสองทีมเคยเจอกันเขาเป็นอดีตผู้เล่นของ แอล เอ Lakers นะครับวันนี้มาอยู่กับ Denver Nuggets ก็ทำผลงานของตัวเองได้ดีมีความโดดเด่นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับเราเห็นการทะลวงเข้าไปนะครับจังหวะเล่นเกมสวนกลับเร็วมีการยิงสามคะแนนเกมรับภาพรวมทุกอย่างวันนี้บีบให้ แอล เอ Lakers เนี่ยเล่นยากเหลือเกินโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกในส่วนของทัพสำรองบรูซบราวน์ก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยแสดงให้เห็นเลยว่าในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาเอาตัวบรูซบราวน์เข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นกุญแจสำคัญอีกจุดหนึ่งเลยนะครับเข้ามาเติมเต็มความสารพัดประโยชน์เหลือเกินในฐานะตัวสำรองวันนี้ทำไปอีกสิบหกแต้มนะครับมีการทะลวงวงในมีการยิงสามคะแนนช่วยทีมได้อย่างดีม มากๆเลยแหละครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงในเกมวันนี้เนี่ยยังไงก็ต้องยกเครดิตผลงานในการเล่นให้กับนิโคลาโยคิชนะครับ เอ็ม วี พี ของ เอ็น บี เอ ถึง สอง สมัย เรียกว่าเป็นผู้นำของทีม Denver Nuggets อย่างแท้จริง ผลงานในเกมวันนี้เนี่ยได้ถูกจารึกเป็นระดับประวัติศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครจะเชื่อว่าเฉพาะในช่วง quarter แรกนะครับเขาทำไปถึง แปด แต้ม สิบสอง rebound กับ ห้า แอสซิสต์และยังมีการบล็อกอีก สอง ครั้ง นี่ถือว่าเป็นการ rebound มากที่สุดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลปกติหรือว่า Play-off ในการแข่งขัน quarter เดียวแบบนี้ ในรอบ ยี่สิบห้า ฤดูกาลหลังสุด ยี่สิบห้า ปีหลังสุดนะครับนี่คือนักกีฬาคนแรกจริงๆที่สามารถทำระดับอย่างน้อย สิบ rebound ห้า แอสซิสต์กับ สอง บล็อกได้ เรียกว่า หนึ่งส่วนสี่ ของ century ร้อยปีเลยนะครับไม่ธรรมดา สัมผัสในการยิงนี่คือสุดยอดมากๆเลยนะครับจบครึ่งแรกเขากลายเป็นคนที่ สอง ในประวัติศาสตร์ในรอบ ยี่สิบห้า ฤดูกาลหลังสุดต่อจากเควินการ์เน็ตที่มีเกมระดับอย่างน้อย สิบห้า แต้ม สิบห้า rebound กับ ห้า แอสซิสต์ได้ เราเห็นหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโพสต์วงในยิงระยะกลางหรือว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนเล่นเอาแอนโทนีเดวิสเนี่ยโดนสอนเชิงไปเลยไม่ใช่ในเกมวันนี้ เอ ดี เนี่ยทำไม่ดีนะครับเขาก็พยายามทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วเพียงแต่ว่าผลงานของนิโคลาโยคิชในวันนี้เนี่ยเป็นเกมระดับประวัติศาสตร์จริงๆเราเห็นการหมุนไปหมุนมานะครับแล้วก็ใช้ปลาไหลใส่สเก็ตวางบอลไปเนี่ยแหละครับนี่คือท่าไม้ตายไหนจะเป็นการ floater ที่แทบจะไม่พลาดเลยนะครับและยังมีการยิง สาม คะแนนลูกยากๆก็ยังทำได้วันนี้นิโคลาโยคิชนี่สุดยอดแม้ว่าในช่วง quarter ที่สี่นะครับเขาจะเจอการแก้เกมของ แอล เอ Lakers ก็ตามทำให้เกมการทำแต้มแล้วก็การ run play run แผนต่างๆของตัวเขาลดลงเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้นิโคลาโยคิชก็ยังโดดเด่นเกินจริงเหลือเกินเขาทำไปทั้งหมด สามสิบสี่ แต้ม ยี่สิบเอ็ด rebound สิบสี่ แอสซิสต์กับ สอง บล็อกนะครับโอ้โหด้วยการยิง field goal สูงส่งถึง เจ็ดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพเนี่ยไร้คำบรรยาย นี่ถือว่าเป็นการทำ triple double ครั้งที่ หก ของตัวเขาในเพลย์ออฟปีนี้นะครับและก็กลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์การแข่งขันเพลย์ออฟที่สามารถมีเกมระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้ม ยี่สิบ rebound สิบ แอสซิสต์ได้มากกว่า หนึ่ง ครั้ง วิลเชมเบอร์เลนกับคาริมอับดูจาบาร์ก็เคยทำได้นะครับแต่ทั้งสองคนทำได้เพียงแค่คนละครั้งเดียวเท่านั้นเองนิโคลาโยคิชซัดไป สอง แล้วครับสุดยอดมากๆเราเห็นกันชัดเจนเลยนะครับว่า สาม ปีที่ผ่านมากับตอนนี้เนี่ยนิโคลาโยคิชเติบโตแค่ไหนพัฒนาแค่ไหนประสิทธิภาพในการเล่นสูงส่งแค่ไหนย้อนกลับไปในตอนนั้นเนี่ยเดนเวอร์นักเก็ตแพ้ แอล เอ Lakers สี่ต่อหนึ่งนะครับนิโคลาโยคิชเนี่ยเจอ แอล เอ Lakers เล่นงานนะครับค่าเฉลี่ยในการทำแต้มมีเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด แต้มต่อเกมการยิง field goal ก็คืออยู่ระดับกลางๆนะครับห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์การ rebound ก็ เจ็ดจุดสอง ครั้งต่อเกมแล้วก็มีการแอสซิสต์อีก ห้าจุดห้า ครั้งต่อเกมในเกมวันนี้เฉพาะในครึ่งแรกเนี่ยผลงานของนิโคลาโยคิชเนี่ยก็ดูดีโดดเด่นกว่าในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับการเล่นทุกอย่างของตัวเขาเนี่ยทำให้เกมมันดูง่ายไปหมดเลยหลายต่อหลายครั้งเราก็คิดโอ้ทำไมมันง่ายขนาดนี้เนี่ยเจอกับแอนโทนีเดวิสนะทำไมถึงทำได้สูงส่งแบบนี้การเล่นของนิโคลาโยคิชไม่ใช่แค่มีแต่ตัวเลขที่สวยงามอย่างเดียวนะครับค่าเฉลี่ยสถิติต่างๆแต่การเล่นในภาพรวมของตัวเขาเนี่ยราวกับว่ามาเทคโอเวอร์เกมมาคุมเกมทุกอย่างเบ็ดเสร็จไปหมดเลยถ้าเกิดนิโคลาโยคิชยังคงเล่นได้แบบนี้อย่างต่อเนื่องโอกาสในการคว้าชัยชนะของ แอล เอ Lakers นี่ก็ยากมากๆเลยนะครับน้อยคนมากๆที่จะป้องกันใส่นิโคลาโยคิชนาทีนี้ได้ ชัยชนะในเกมวันนี้ถือว่าเป็นชัยชนะเกมที่ เจ็ด ในเพลย์ออฟนะครับ พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยในบ้าน และถ้าเกิดเพื่อนๆรวมสถิติในฤดูกาลปกติด้วย ทาง Denver Nuggets ชนะถึง สี่สิบเอ็ด นะครับ แพ้แค่ เจ็ด นี่คือดีที่สุดในลีกแล้ว และในภาพรวมการ rebound ในวันนี้เนี่ย Denver Nuggets ดีกว่า แอล เอ Lakers สี่สิบเจ็ด ต่อ สามสิบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น rebound เกมรุกหรือว่า rebound เกมรับก็ตาม ดีกว่าหมดเลย แต่ยามใดก็ตามในเพลย์ออฟปีนี้เนี่ยถ้าเกิด Denver Nuggets มีผลงานการ rebound ที่ดีกว่าทีมตรงข้ามนะครับ พวกเขาชนะ เก้า แพ้แค่ หนึ่ง เท่านั้นเอง บทสรุปในเกมวันนี้นะครับทั้งสองทีมเนี่ยทำแต้มรวมกันสูงถึง สองร้อยห้าสิบแปด แต้ม นี่ถือว่าเป็นแต้มรวมที่สูงที่สุดในนัดชิงสายตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่จบลงในเวลาปกตินะครับไม่ได้มีการไปต่อในช่วงต่อเวลา หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับไมค์มาโรนหัวหน้าโค้ชของ Denver Nuggets ก็รู้ดีว่าทีมของพวกเขาเนี่ยก็ผิดพลาดเยอะเหมือนกันนะครับที่นำห่างกว่า ยี่สิบเอ็ด แต้มแล้วมาโดนไล่เหลือเพียงแค่ สาม แต้มในช่วงท้ายเกม แต่เขาก็ยังดีใจนะครับที่ทีมเนี่ยเป็นฝ่ายขึ้นนำแม้ว่าจะมีงานเยอะหรือว่าจะต้องมีงานที่ต้องแก้ไขแก้เกมกันอีกมากมายก็ตาม แต่การที่ทีมขึ้นนำได้แบบนี้เนี่ยเขาก็แฮปปี้มากกว่า ในส่วนของ Kentavious Caldwell-Pope นะครับอดีตนักกีฬาของ แอล เอ Lakers เมื่อถูกสื่อถามเปรียบเทียบความเหมือนนะครับในการเล่นต่างๆของเลบรอนเจมส์กับตัวของนิโคลาโยคิช เคนเทเวียส คาเวลโพปก็ได้แต่บอกแบบเรียกรอยยิ้มให้กับบรรดาสื่อนะครับว่าสิ่งเดียวที่เขาเห็นความแตกต่างของเลบรอนเจมส์กับนิโคลาโยคิชนะครับนั่นคือตัวของเลบรอนเนี่ยมีพลังในการกระโดดมากกว่านิโคลาโยคิชแค่นั้นเอง แต่ในส่วนของนิโคลาโยคิชเองเนี่ยเมื่อถูกสื่อถามคำถามนี้เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเขารู้สึกดีนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยรู้สึกภูมิใจ ที่ตัวของเขาได้ถูกเปรียบเทียบกับหนึ่งในสุดยอดตลอดกาลของผู้เล่น เอ็น บี เอ อย่างเลบรอนเจมส์แต่เขาก็รู้สึกว่าการเล่นต่างๆของเขาทั้งสองคนเนี่ยมีผลกับทีมมีผลกับเกมคนละแบบนะครับแต่ก็บอกเลยว่าเลบรอนเจมส์คือสุดยอดผู้เล่นจริงๆ และบัดนี้เดนเวอร์นักเก็ตส์ก็ขึ้นนำซีรีส์ในนัดชิงสายไปก่อนนะครับหนึ่งต่อศูนย์ทำให้ แอล เอ Lakers เนี่ยแพ้เกมแรกในเพลย์ออฟเป็นครั้งแรก หลังจากนี้แฟนๆบาสก็มารอชมเกม สอง กันนะครับเป็นเช้าวันศุกร์ เจ็ดโมงครึ่งมาดูกันว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีการแก้เกมมีการรับมือกันยังไงนะครับ แอล เอ Lakers จะสามารถตีเสมอซีรีส์ได้หรือเปล่า หรือจะโดน Denver Nuggets เก็บ สอง เกมรวดไปก่อน เดี๋ยวเรามาติดตามชมไปด้วยกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับเกมวันนี้ถึงแม้ว่า แอล เอ Lakers จะแพ้ค่ะ แต่บอกเพื่อนๆตรงนี้เลยนะคะ ว่าตุมพอใจในผลงานเกมหน้าไม่เป็นไรค่ะเกม สอง เรามาแก้ตัวกันใหม่เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างคะคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี ดี ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เกมหน้าเจอกันไหมไม่กลัว
อยากจะให้คารวะเหรอ?